สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทัวร์ดูที่ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินว่างเปล่านะคะ เป็นที่เปล่านะคะ มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สี่ แปลงนะคะ ซึ่งเจ้าของแบ่งขายนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ มีทั้งหมด สี่ แปลงนะคะ ในเขตอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ระยะทางนะคะ จากลพบุรีไปอำเภอพัฒนานิคมนะคะ จะอยู่แถวทางซอย สิบสอง จะใช้เวลาวิ่งนะคะ ประมาณไม่เกิน สี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แต่ก่อนเราจะไปดูที่ดินตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแวะจุด สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก่อนจะไปถึงที่มีอะไรบ้างค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาแวะเที่ยวชมดู จุดท่องเที่ยวนะคะของลพบุรีนะคะ เป็น จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ชื่ออ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะคะ เป็นทะเลน้ำจืดนะคะ ของจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้ถึงบริเวณจุดที่ได้พามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า แห่งนี้นะคะมีสถานที่สวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้พามา ดูบรรยากาศนะคะ บริเวณอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะคะ เป็นทะเลน้ำจืดนะคะ ที่อยู่ตำบลนิคมสร้างตนเองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ มีเนื้อที่อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่นะคะ ก็อ่างนี้นะคะจะมีประวัติยาวนาน ซึ่ง จะใช้ สมัยก่อนนะคะ จะใช้ขุดนะคะ ท่อแล้วก็เอาน้ำจากบริเวณอ่างนี้นะคะ ไปใช้ที่วังนารายณ์นะคะ ในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆอ่างนะคะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะคะ บรรยากาศของบริเวณอ่างซับเหล็กนะคะ จะล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ เพราะมีเขาจินแล เขาตะกร้า แล้วก็เขาพญาเดินธง รอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ จึงทำให้บริเวณอ่างนี้นะคะ มีวิวที่สวยงามนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตอนช่วงเย็นๆนะคะ ก็ จะร่มรื่นนะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนได้ จึงเป็นที่มาของฉายาว่าทะเลน้ำจืดของลพบุรี ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จุดชมวิวนะคะ สถานที่สวยงามนะคะ ของอ่างสำเร็จนะคะ ทุกคนคงชื่นชอบกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะพาไปที่ที่เราได้สัญญากันไว้นะคะ เราไปดูแปลงสวยๆ ในเขตอำเภอพัฒนานิคมกัน ก็ระยะทางนะคะ จากอ่างซับเหล็กนะคะ ไปดูที่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพามา ดูที่ว่างเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้บริเวณ ตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมนะคะ เป็นเนื้อที่นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะ จะมีทั้งหมดอยู่สี่แปลงนะคะ อยู่ซอยสิบเอ็ดนะคะ ข้างโรงงานบีฟู้ดนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะทำการถมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสูงกว่าถนนอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะคะเป็นที่ขนาดหน้ากว้างนะคะสี่สิบนะคะ ลึกลงไปเจ็ดสิบนะคะ ตอนนี้ยังเป็น ป่ากฐินอยู่นะคะ ก็ทางเจ้าของที่ก็รอทำการเกตแล้วก็ไถเพื่อปรับ หน้าพื้นดินตรงนี้นะคะ ให้เรียบเสมอกันนะคะ จุดเด่นของตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากหาทำเล ดีๆนะคะ ลองมาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่า สามารถที่จะทำเป็นบ้านพักอาศัยก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะลงทุนนะคะทำเป็นอาคารหอพักคอนโดได้หมดเลยค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่เปี่ยวนะคะ เส้นทางสามารถที่จะวิ่งได้หลายทางนะคะ บริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ น้ำไฟเข้าถึงหมดนะคะ ไม่มี น้ำท่วมแน่นอน เพราะตรงนี้จะเป็นลักษณะของเนินนะคะด้านทิศเหนือก็จะวิ่งไปเส้นสระบุรีหล่มสักได้นะคะ ทิศใต้ก็กลับไปทางเส้นสระบุรีนะคะ ซึ่งตรงนี้จะล้อมรอบด้วยโรงงานนะคะ จะเป็นโรงงานบีฟู้ด โรงงานเบทาโก โรงงานมหาพันธ์นะคะ ก็เป็นทำเลถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าของนะคะจะแบ่งขายทั้งหมดนะคะ อ่าสี่แปลงนะคะ แปลงละหนึ่งร้อยตารางวา ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาท
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าลึก เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ตรงนี้ด้านหลังจะเป็นยังไงบ้าง
ลุยค่ะ ถึงแล้วค่ะ
จะสังเกตเห็นว่ามีโรงงานนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ นี่เขาขุดไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกนะคะ อ้อยมันสำปะหลังนะคะ ตรงนู้นจะเห็นว่าเป็นมันสำปะหลังนะคะ พื้นที่นี้ก็ปลูก ข้าวโพดนะคะ มันสำปะหลังก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของที่นี่นะคะ จะมีบางที่ก็ตอนบางช่วงก็จะมีปลูกฟักทองด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโรงงานเบทาโกนะคะ ไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นโรงงานมหาพันธ์นะคะ โรงงาน บี ที จี Feed Mill นะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นถนนหลักนะคะ เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ ที่วิ่งขึ้นผ่านเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะรายล้อมด้วยชุมชนนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นถนนที่สามารถวิ่งนะคะ ไปสู่ถนนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้นะคะทำเลใกล้กับบิ๊กซีนะคะ โลตัสนะคะ ตลาดซอยสิบสองนะคะ ตลาดหน้าบีฟู้ดหรือจะ ตลาดของทางสายสี่นะคะ ตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะ ซึ่งมีเกือบทุก พื้นที่เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่สามารถที่จะทำการค้าขายก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูในเพจขายที่ดินลพบุรีได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะทักทายนะคะ ชาวบ้านในเขตชุมชนแถวนี้นะคะ ว่าเขามีอาชีพทำอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่ค่อนข้างที่จะมีหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีผู้พักอาศัยนะคะ อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีร้านค้า มีปลูกผักนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายชาวบ้านกันค่ะ ว่าเขาทำอะไรกัน ตามเลยค่ะ
ก็ได้ ขายดีไหมคะเนี่ย
ก็พอได้เหมือนกันแต่ไม่ดีเท่าไหร่
อืม อันนี้เป็นบ้านป้า อยู่มานานยังคะเนี่ย
ไม่นะไม่นานหรอกแค่สามสิบปี
ตั้ง <laughs> สามสิบปีตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีถนน ไอ้นี่เลยมั้งเนี่ยลาดยางเลยเหรอ
ใช่ ยังไม่มี
แล้วอันนี้ อันอันนี้นี่อยู่กันกี่กี่คนคะเนี่ย
อยู่หลายคน
หลายคนอยู่แปลว่าป้าเป็นคนแถวนี้เลยใช่ไหมคะหรือบ้านลุงเกิดที่นี่เลยอ๋อ
เกิดที่นี่อ่ะ
เป็นที่จับจองเหรอคะ
เราซื้อเขาเราไม่ได้จับจอง
อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นโฉนดหมดแล้วเนาะแถวนี้
นะ
ก็ตก
เอาละจ๊ะ
อ่าเห็นไหม ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ
ก็ถ้าเราไม่หากินเออใช่เราก็ไม่ถึงก็
พออยู่พอกิน ก็พอได้บ้าง
ค่ากับข้าวลูกหลานกิน <laughs> ปลูกเอง
อันนี้ปลูกเองได้ไหมคะอ๋อสวยมากเลย อ๋อนี่ปลูกเองหมดเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อดินที่นี่ดีไง นี่กำเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
อู้ บ้านเรานี่ บางทีก็ต้อยหนึ่งอ๋อนี่ก็ปลูกแล้วนี่ คือ ปลูกกี่แปลงเนี่ยพวกนี้เนี่ย
ปลูกแค่นี้เนี่ยก็เห็น เนี่ย
อ๋อ
เลือกเลย
อันนี้อันนี้ก็ปลูกเองเหรอ
จ้ะปลูกเองปลูกไว้หน่อยหนึ่งไว้ต้ม
หรอโอ้โห
ขายโลสิบห้าบาท
มันแครอทคือสีสีนี้เลยใช่ไหมอ๋อโลละสิบห้าบาท
สีนี้ค่ะ จ้ะ หนูจะเอาไปได้ไหมเนี่ยรถไม่มี
อืม สวยนะเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
เอาไอ้นั่นออกแล้วเอามันวางแล้วนี่วางไว้
โอ้นี่ นี่ก็ผักสวยมากเลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคะน้าอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกผักกาดขาว อันนี้ปลูกเองนะคะ ก็เศรษฐกิจพอเพียง
ห้าโล เอาห้าโล
งามมากอันนี้ ก็ปลูกเองเหมือนกันต้องบอกว่าดินแถวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นดินดำก็สามารถทำการเกษตรได้ อืม
มีหลายอย่างทอดกล้วยมาอะไร
ต้องบอกว่านี้นะคะเป็นร้านค้าในเขตพื้นที่อ่าซอย สิบเอ็ดนะคะ หลังโรงงานบีฟู้ดนะคะ ร้านนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันค่อนข้างเยอะนะคะ มีทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องไปถึงตลาดเลยก็ได้นะคะ ใครที่ อยากจะซื้อของเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะ มาซื้อที่ร้านนี้ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทักทายชาวบ้านกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูความวุ่นวายนะคะ เป็นตลาดสดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าอยู่แถวนี้นะคะ สามารถจับจ่ายใช้สอยนะคะ เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เป็นตลาดที่อยู่หน้าโรงงานบีฟู้ดนะคะ จะมีทั้งอาหารสดนะคะ มีของใช้นะคะ มีเสื้อผ้าของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะพนักงานที่บีฟู้ดนะคะ ก็จะมาซื้อของนะคะ ในช่วงตอนเย็น ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่คนพลุกพล่าน แล้วก็ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนแถวนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ไปชมที่ดินแปลงสวยๆกันแล้วนะคะ ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แหล่งชุมชนนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านในเขตอำเภอพัฒนานิคมนะคะ จะมีวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ ก็ฝากนะคะ กดถูกใจนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องทัวร์ดูที่ของเรานะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูที่ดินแปลงสวยๆกันใหม่ค่ะ